งานการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขากระปุก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่ายาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก จำนวน สิบหก ชั่วโมง โดยมีนางสาวนายนาเพ็งอุดมภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลเขากระปุกเป็นวิทยากรให้ความรู้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำกะทิไทยแก้วนะคะแก้วเยติ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีไม่เยอะนะคะจะมีแค่เส้นพลาสติกนะคะ สายยาง แล้วก็กรรไกรค่ะกรรไกรนะคะเราจะตัดเส้นเนี่ยเส้นพลาสติกนะคะประมาณหนึ่งเมตรเมตรกว่านิดหน่อยนะคะ สิบเส้นค่ะสำหรับทำฐาน ด้านละห้า ด้านละห้าเส้นนะคะแล้วก็ตัวลูกค่ะตัวลูกก็อยู่ที่ไม่ถึงหนึ่งเมตรนะคะตามต้านประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ถักตัวลูกกับเส้นนะคือตัดทั้งหมดสิบเจ็ดเส้นสิบแปดเส้นนะคะตัดทั้งหมดสิบแปดเส้น ขึ้นข้าวไปค่ะจบด้วยสามเส้นสุดท้ายนะคะเราจะทำลายยังไงดอกยังไงจินตนาการกันได้เลยนะคะค่ะจะเริ่มทำเลยนะคะ วิธีทำนะคะอันนี้เราจะใช้ใช้แค่มีเส้นสีน้ำตาลสีชมพูสีดำและสีเทานะคะเพื่อให้เป็นหลากหลายสีหน่อยนะคะ สีสัน จะใส่สีดำลงไปก่อนเลยนะคะสีดำจะไว้ริมทั้งสองด้าน แล้วก็จะใส่สีเทานะคะ สีเทา สีเทาตรงกลางสามเส้นค่ะ เส้นนะคะ ใส่สีเทาตรงกลางสามเส้น นะคะ อันนี้จะกลายเป็นลุ้งแล้วค่ะ การทำแก้วเยติง่ายๆคือเป็นวัสดุที่เราเหลือได้สั้นๆได้เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เส้นยาวเยอะนะคะ ใช้เส้นสั้นบางครั้งที่เราเหลือเราก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เมื่อเราทำฐานเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือฐาน การทำฐานเราก็จะวัดค่ะวัดวัดความยาวข้างๆเนี่ยให้มันเท่ากันนะคะ ให้มันเท่ากันแล้วเราก็ทำการล็อก ล็อกลูกไว้ก่อนนะคะล็อกเส้นไว้ก่อนเพื่อเพื่อเส้นจะไม่ได้หายไปไหนนะคะล็อกไว้ทั้งสองด้าน นะคะล็อกไว้ เราจะล็อกไว้ก่อนนะคะ เส้นพลาสติกทำแก้วอ่ะมันจะล็อกยากเพราะว่าเส้นมันน้อย เราจะต้อง มันพิถีพิถันมากกว่าลูกใหญ่นะคะ การเก็บเส้นมันจะน้อยมากต้องมือต้องแน่น อ่านะคะ เราถักด้านนี้แล้วก็วัดเหมือนกันนะคะทุกอย่างจะเท่ากันหมด ความสูงนะคะเท่ากันหมดโอเคค่ะเท่ากันแล้วก็ล็อก อันนี้จะล็อกแค่อันเดียวนะคะทีนี้เราก็จะทำการขึ้นเลยค่ะขึ้นข้างนี้เราไม่ล็อกใช่ไหมคะเราไม่ล็อกเราขึ้นเลย ขึ้นด้วยสีเขียวเนาะ ขึ้นด้วยสีเขียว ก็ตลับขึ้นตลับลงเหมือนตาลทั่วไปอะค่ะเหมือนตาลแก้วเหมือนตาลเหมือนตาลกระเป๋า จะขึ้นลงขึ้นลง แต่เราจะขึ้นทีเดียวห้าเต้นนะคะถ้าขึ้นน้อยเราจะล็อกลำบาก เราจะเพราะว่ามันตัวแค่นิดเดียว ขึ้นแค่เต้นสองเต้นมันจะมันจะล็อกไม่ได้อะค่ะ ไปนะคะ เราจะล็อกประมาณไปประมาณห้าเต้นนะคะ ก็จะเป็นดอก เราต้องล็อกไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวก็ทำการล็อกไว้เนาะ ทุกขั้นตอนนะล็อกนี่คือหัวใจของการสานกระเป๋าหรือสานแก้วนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกมันมันก็จะไปเลื่อนไปทางอื่น การขึ้นลูกนะคะเราก็ใช้ด้วยการเนี่ยสีเนี่ยค่ะแต่ละสีเอาจินตนาการเอาเลยว่าเราอยากได้สีอะไรบ้าง แล้วขึ้นด้วยห้าเส้นนะคะห้าเส้นเหมือนกัน ขึ้นไปแล้วก็ล็อกไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยล็อกที่ล็อกนี่เราลืมอย่าลืมล็อกนะคะ เราก็ถักเลยค่ะถักให้วงให้รอบลูกหน่อย ลูกเล็กมันจะสานยากตรงที่มันหลวมเราจะทำให้ติดก่อนเลยเราค่อยมาไล่ดึงทีหลังนะคะให้มันแน่น ให้เป็นแน่นให้เป็นรูปทรง แรกๆอยากจะเตะก็ให้เตะไปก่อนนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำได้ เรียบร้อยนะคะแน่นแน่นยังเก่าแล้วนะคะแน่นแล้วเป็นรูปเป็นทรงแล้วนะคะเราก็ขึ้นต่อเลยค่ะ หยิบจะสีอะไรเราจะเอาสีอะไรเอาสีฟ้า สีฟ้าเอาอีกสามเส้นนะคะตามก็ถ้าตามเส้นมันก็จะเป็นลายเป็นดอกแต่ถ้าถ้าเราไม่เอาแค่นี้มันก็จะเป็นไม่เป็นดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ทำแบบนี้ค่ะยันจบลูกอะค่ะ จบลูกก็เป็นอันว่าเสร็จเราก็จะไล่เรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ตลอดเลย เรียบร้อยแล้วพี่ทุ่ง การขึ้นลูกนะคะเนี่ยในห้าเต้นมันจะขึ้นในลักษณะนี้แล้วมันก็จะไม่ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะเราก็มาไล่เส้นเลยค่ะไล่ ไล่ให้มันเข้ากันเนาะไล่กันเลยค่ะไล่ไล่อ่ะอ่ะเข้าไป มันจะได้ไล่ความที่ว่าเมื่อกี้ลูกจะโยไปโยมาเราก็ไล่เลยค่ะ ไล่ได้ ไล่ทุกเส้นนะคะ ไล่ทุกเส้นนะ ไล่ตุกให้มันแน่นลงไป ไล่ให้รอบลูกค่ะพอรอบลูกเสร็จปั๊บเราก็ขึ้นใหม่ นี่นะคะ
เหมือนเฮามารอบค่ำแล้ว อยู่นะ น่าจะอยู่นะ
เมื่อไล่ลูกนี้ด้านใต้เนี่ยทั้งหมดคือสิบหกเส้นนะคะก็จะเป็นลูกลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะนี้ถ้าคนทำไม้ที่ไม่สามารถทำหูได้ก็จะตัด หรือว่าเวลาน้อยๆอ่ะถ้าเราไม่ทำหูตั้งหากก็ทำแบบนี้ค่ะ แต่หูมันจะมีนะคะถ้าทำหูเศษที่เหลือนี้นะคะเราก็จะซ่อนเรียบร้อยทำให้เรียบร้อยเลยค่ะอ่าจับประมาณนี้นะคะไม่ให้เส้นโผล่ไปข้างนอก นะคะ จะใช้มือหรือใช้กรรไกรซ่อนเข้าไปก็ได้ค่ะนี่คือเป็นนี้ ทั้งลูกนะคะไล่ไล่เรื่อยเป็นทั้งลูกแล้วเราก็จะเนี้ย คือลักษณะที่เสร็จแล้วอันนี้คือเก็บเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ยังไม่เก็บ ถ้าเก็บเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้อันนี้คือใส่หูแบบนี้นะคะเนี่ยเราไม่ได้ใส่หูติดลูก ถ้าเป็นลักษณะนี้ แต่คนลองทำไม้ฮัดๆไม่ไม้ก็ยังไม่ชำนาญก็ใส่หูลักษณะนี้ก่อนได้ค่ะประมาณนี้ค่ะค่ะ นะ การทีนี้เราก็จะมาล็อกหูนะคะล็อกหู เพื่อให้เพื่อให้เราใส่น้ำหรือว่าใส่อะไรมันก็จะแข็งแรงไม่ไปไหนนะคะนี่คือการล็อกหูค่ะล็อก ล็อกหูเนาะแล้วเส้นพวกนี้เราก็จะเก็บให้เรียบร้อยหมดทุกอันนะคะเก็บ เก็บเส้นหมดทุกอันไป แต่เราจะไม่ตัดเส้นทิ้งนะคะเสียดายเพราะว่าถ้าเราใส่ปลายเส้นก็จะแข็งแรงลูกก็จะแข็งแรงหนาขึ้นนะคะ นี่ นี่นะคะการล็อกหูเราก็จะล็อกด้วยลักษณะนี้ ล็อกตลอดไปนะคะล็อกไปเรื่อยๆล็อกไปยัน ยันว่าพอให้แข็งแรงนะคะพอให้แข็งแรงแล้วก็ตัดออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะล็อกนะ เก็บตรงนี้ก่อนนะคะตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บ ค่ะ เมื่อใส่หูเสร็จนะคะนี่คือการล็อกหูนะคะเนี่ยจะเป็นยังไงมันไม่ยอมหลุดเลยค่ะเนี่ยเราล็อกหูแน่นหมดแล้วตรงนี้มันกระดุกดิกไปไหนเลย แล้วเราก็ทำการเก็บได้เลยนะคะเก็บหู ล็อกหูนี้เราเก็บหูได้เลยค่ะ เก็บไป
ไปอื่นมั่งก็ได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ถึงจะใส่น้ำแต่อะไรหนักๆก็ไม่หลุดนะคะเพราะว่าเราล็อกเรียบร้อยแล้ว
หลวงชอบไปโรงพยาบาล
ตอนนี้ค่ะมันก็จบแล้วทีนี้เราก็ต้นพวกนี้เราเก็บให้หมด เก็บข้าวให้หมดเลย มันก็จะได้สวย ครับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีมีหลายอย่างนะคะเข้าเรามีจำหน่ายมีช่องทางการจำหน่ายที่ออนไลน์ที่ เฟซบุ๊ก สวนยายจ๋ามากมายความอร่อยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด นะคะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มจักสานบ้านห้วยหินเพิงค่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะเรามีวางจำหน่ายที่ท้องตลาดเราก็มีวางนะคะในงานออกร้านต่างๆจำหน่ายที่สหกรณ์ก็มีวางนะคะที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรเราจะมีทุกอย่างค่ะในนั้นจะมีหมด นะคะขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะ